ยินดีต้อนรับสู่คลิป การทำโมเดลต้มยำกุ้ง มาดูพร้อมกันเลย เริ่มแรกนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ทำโมเดลซึ่งจะมี 4 อย่างด้วยกันค่ะ คือสีน้ำถ้วยดินเบาและไม้ปั้นไม้กดค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ พวกเราก็จะทำการ ปั้นส่วนผสมใน เมนูของเรานะคะ ด้วยดินเผาค่ะ แล้วเราก็ รอให้มันแข็งตัวและแห้งค่ะ เราก็ค่อยลงสีกันค่ะ ช่วงนี้ก็จะชุลมุนหน่อยนะคะ เพราะว่า ทำกันหลายคนค่ะ นี่ก็จะเป็นการปั้นกุ้งของเราค่ะ ต่อไปเราก็มาลงสีกันค่ะ นี่ก็จะเป็นสมุนไพรต่างๆ เสร็จแล้วค่ะ วัตถุดิบของเรา ต่อไปเราก็มาวางจัดเรียงใส่ถ้วยกันนะคะ นี่ต้มยำน้ำข้นของพวกเรา ช่วงนี้ก็จะใช้เวลานิดนึง นี่ก็จะเป็นหอมแดงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพริกค่ะ ใส่ไป2เม็ด นี่สวยงามมาก ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ ตัวที่ทำให้ เมนูของเราเนี่ยดูมีสีสันขึ้นมาค่ะ นี่สีสวยมาก นี่ก็จะเป็นสรรพคุณของสมุนไพรในถ้วยของเรานะคะ ในเมนูของเราค่ะ
เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ